สวัสดีค่ะ มีรถกระบะ cab เกียร์ธรรมดา ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ ห้าพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ สองจุดห้า megacab เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตอีกแล้วค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ นี่ค่ะ เป็น cab นะคะ mega cab นะคะ ขนของได้สบายเลยค่ะ ระบบ central lock นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็น common rail แล้วนะคะ common rail จะประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยต่างหากค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ ห้าพัน บาทเองค่ะ เอกสารในการเช่าซื้อนะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ statement ย้อนหลัง หก เดือนแล้วก็ใบรับรองเงินเดือนค่ะ นี่ค่ะขนของได้เยอะเลยนะคะ แม็กก็สวยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ Mitsubishi Triton นะคะ สองจุดห้า megacab เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบสาม ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ